ไอ้กูจะ
คาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย
พี่เพลงตายพี่เพลงตายต้องดึงต้องดึง พี่เพลงตายเหรอ
เอามือก่อนฉี่น้องฉี่น้อง
สา ตายก็ล้ม
ให้หลังให้หลังให้หลังให้เราให้ดึงดึงมาดึงมา กูเดินยื้อโกมันได้นะไว้เหรอ
เกียร์กลาง
เฮ้ยดูกบดูกบดูกบ
ให้มันอ้อมเริ่มสามเลยได้ปะ
เฮ้ยไอ้นั่นกลับไอ้นั่นกลับบ้านโซ่กลับบ้าน
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเพื่อนเพื่อน
ยีน่าไปก่อนนะยีน่าฮาจี
ลากมาได้ปะ
ยีน่าฮาจีไปก่อนยีน่าฮาจีไปก่อนนะ
โทษโทษโทษ
ยีน่าวามายีน่าวาบนยีน่าวาบน
อาชีพตียังเนี่ย
ยัง
ยีน่าเจ็บยีน่าเจ็บยีน่าเจ็บ
มีรีป่ะมีรีป่ะ
มีวิ่งไปกูไปป่า
ดึงได้ป่ะดึงได้ป่ะ
กูไปอยู่นะ
เพื่อนเพื่อนกูเจ็บเพื่อนโทษโทษโทษเพื่อนเพื่อนรอดูตรงกลางหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูกบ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 
เราดูอยู่
บวกได้ด้วยยีน่าลียีน่าลี
ได้กบกบกบ
ยีน่าลีได้
ดูก้อนดูก้อน
กบตายกบตายดึงดึง กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
บอกไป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 ทาชิอยู่นี่ทาชิอยู่นี่
กูพยายาม
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
รอดูกูหน่อยดิ
เพื่อนเพื่อนค่อยๆนะค่อยๆนะกูรอ
เกี่ยวโดนกูนะเว้ย
เอาเรือเอาเรือมาได้
ไอ้ทาชิจะตายทาชิจะตาย
ขำหลังให้อยู่ขำหลังให้อยู่
ตายเอาได้
ใจเย็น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 
ตายหมดเลยตีป่ะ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 
กูจุ่มให้กูจุ่มให้มันโผล่มาแล้วรอป๊อก
เลี้ยงก่อนให้อยู่เลี้ยงก่อนให้อยู่
เลี้ยงไปป๊อกไปป๊อกไปพี่เพียงเดี๋ยวโดดแทงให้2 วิ
พี่เพียงไปยืนหลังแดงได้
เดี๋ยวโดดไปแทงให้โดดไปแทงให้
อาชีมันจะเล่นนะเว้ย
เฮ้ยเราเอาเลือดคนเอาเลือดคนก่อนเอาเลือดคน
เคลียร์กลางเคลียร์กลางไหมเคลียร์กลางไหมเคลียร์กลางไหม
ไม่กูดาวกูดาวก็สุกูดาวค่อยๆ
เฮ้ยคาเฟ่โนฟิกนะเว้ย
อาชี
คาเฟ่ตายคาเฟ่ตายเพื่อน
อาชีอาชีดูดี
ก๊อตหลุดนะเว้ยก๊อตหลุดนะเว้ย
ก้อนหลุดแล้วก้อนหลุดแล้วก้อนหลุดแล้ว
ตีป่ะมันเจ็บมันเจ็บเลย
ป๊อกต่อป๊อกต่อป๊อกต่อ
กูดักได้
เฮ้ยกูจะตายเพื่อนกูจะตาย
ไม่ทิ้งได้ป่ะทิ้งได้ป่ะพอได้ป่ะ
โกเล่นโกเล่นโกเล่น
ดูก้อนหน่อยดูก้อน
เฮ้ยดึงมาได้ป่ะดึงมาได้ป่ะ
ดึงอยู่
ดึงมาก่อนได้ป่ะยีน่าจะเกิดแล้วนะ
ดึงอยู่ดึงอยู่
อยากจะได้หนังแดงวะ ดูป่ะเพื่อนเมื่อกี้เอ้ยดูทีมหน่อย
ทีมร้อยทีมร้อย
กูมีบีอยู่
เลี้ยงก่อนได้อยู่นะเลี้ยงก่อนได้อยู่นะ
อาชีจะตายนะเว้ย
ไอ้ดูยีน่าหมดแล้ว
เลี้ยงก่อนได้อยู่เลี้ยงก่อนได้อยู่เลี้ยงก่อนได้อยู่
ดึงมาดึงมาดึง
โก้สวน
ดูก้อนหน่อยดูก้อนหน่อย
เลี้ยงก่อนได้อยู่เลี้ยงก่อนได้อยู่เลี้ยงก่อนได้อยู่เฮ้ย
ก่อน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 
เบิร์ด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 
เบิร์ดดึงดึงดึงเบิร์ดดึงเบิร์ดดึง
ดึงดึง
สวยเพื่อนสวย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 
เฮ้ยขอหาดับแดงก่อนพี่เพ่งพี่เพ่ง
ครับครับเจ็บเจ็บกบเจ็บกบเจ็บกบ
เฮ้ยมีดูเว็บล่างได้ปะ
เขาเจ็บเจ็บ
มีตายป่ะมีตายป่ะมีตายคาเฟ่ไหม
ตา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 โดนตาโดนดูดีโก้ใจเย็นโก้โก้ดึงมาโก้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 
เอนโซเกี่ยวกู
ไหวไหวไหวปอกไปปอกไปปอกไปอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
เอาสามทางไหมเอาสามทางไหมบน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 น่าได้แค่สามบอโทษว่ะเพื่อน
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่เล่นได้
ปอกต่อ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 
ไอ้กูโดนเกี่ยว
เดี๋ยวกดวิ่งให้เดี๋ยวกดวิ่งให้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 
ยีน่ากูยีน่ายีน่า
ไอ้กู
คาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย
พี่เพลงตายพี่เพลงตายต้องดึงต้องดึง พี่เพลงตายเหรอพอแล้วพอแล้ว
ดึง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 
ตายนะเว้ย
ดึงมาดึงมาดึงมา
กดกันได้กันได้ชิวชิวไม่มีคาเฟ่ไม่มีคาเฟ่
ชิวเพื่อน
ยีน่ามันฟิกโดนกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วพี่ผมว่ากันได้ผมว่ากันได้เราสามทาง เบลเข้าเยอะ
เดี๋ยวมึงดูก๊อปกูได้เดี๋ยวมึงดูก๊อปกูได้
เอนโซมีฟิกนะ
กูซาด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  ดึง
ตาย
ดึง
ดูดีดูดีดูดี
ป๊อกก่อนตัวหน้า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 
เฟตายแล้วเพื่อน
ตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้า
มาไกลจัดเลยว่ะ
ตัวหน้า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 
ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นใจเย็นกูย้อนมาไกล
เออดึงมาดึงมาดึงมาอย่าสุดอย่าสุด
ดูดีดูดี
ตายนะ
มีล็อกชิวมีล็อกชิวมีล็อกชิว
คนก่อนคนก่อน
ตายตายตาย
เวฟไป
เฮ้ยยีน่าโนฟิกยีน่าโนฟิกเอาคนเอาคนก่อนคนก่อนคนก่อนคนล้วนคนล้วนคนล้วน
สับของด้วยสับของด้วย
แล้วแต่จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
สับโยสับโยไอ้ที่ป้อมสวย
สวย
ซินหายซินอยู่กลางเพื่อนไอ้แดนแล้วดูซินหน่อยหมดแล้วนะเว้ยซินอ่ะพุ่งแล้วพุ่งแล้ว
กูสโลให้กูสโลให้กูสโลให้
ไอ้บัตรชั่วตามที่เพียร์
เอ้ยมือบับกลางมือบับกลาง
เออตาตา
รอดึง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 ดี
เอ้ยโก้พี่ขอเลนเลยได้ปะ
นะมาช่วย
ไอ้สี
ไม่อยู่นี่อยู่นี่
ตายได้ฉี
ข้างบนหนึ่ง
ไอ้อิกกี้ฟิกอิกกี้ฟิก
ไอ้เอาบนเลยเอาบนเลยเอาบนเลย
ไอ้ด้านบนดูเปล่าด้านบนดูเปล่า
ไม่รู้สิแอบอยู่เปล่าไอ้เนี่ยจะแล้วจะแล้วจะแล้ว
เจอซินเจอซินเจอซิน
กูมีฮิวกูมีฮิว
เออกูปลดอาวุธ
ตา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 
สวยทีม
ฮิวหน่อย
ไอ้ทำเซตเว็บบนเลยเดี๋ยวกูทำล่างเอง
เอากูไปเล่นนู่นปะล่ะเล่นได้
ไอ้สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าไอ้โก้ดูสี่ได้
ไปหมดเลยก็ได้นะพี่ว่า
มีใครอยู่มีใครอยู่
มีผักนะโก้มีผัก
เคลียร์กลางด้วยเคลียร์กลางด้วย
โยโก้หน่อย
ติดตายติดตาย
รับอยู่รับอยู่มีล้างมีล้างพี่มีล้าง
เออตาตาไอ้ลองโดนซูมลองโดนซูม
ทำล่างมาทำล่างมาทำล่างมา
ฉี่ออฟแล้ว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 
ไอ้โก้มุดบนนะ
ขอไปดูดปูดีกว่าทางนั้นขอดูดปูนะ
เอ้ยเจตาที่ตาที่ตา
ใจเย็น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 เคลียร์ปะเฮ้ยเดี๋ยวกูจุ่มบอลให้เพลงเดี๋ยวกูจุ่มบอลให้เคลียร์ปะพวกมึงโซนเลยพวกมึงโซนเลย
ฉี่มีฟิกเตะนะเว้ยพวก
โก้เล่นโก้เล่นดูโก้หน่อยดูโก้หน่อยโก้เล่น
ดูโก้หน่อย
เฮ้ยกลัวคอนนะเว้ยกลัวคอนนะเว้ยเฮ้ยเอาคอนได้นะเว้ยค่อยๆเล่นอ่ะเฮ้ยโซนไปโซนไปกูจุ่มอยู่กูจุ่มอยู่
ดูกลางได้ป่ะดูกลางได้ป่ะกูอยากได้กลางว่ะ
พี่เพลงเดือดสแกน
ลองโดนฟิกผักด้วย
มีล้างอยู่มีล้างอยู่
รีแอบอยู่
กูสาดกูสาดกูสาด
เฮ้ยเอาเลื่อมไปก่อนเอาเลื่อมไปก่อน
กูตาย
กูสาดอยู่กูสาดอยู่กูสาดอยู่
เว็บกลางเว็บกลางเว็บกลาง
ไอ้ซินล็อกซินล็อกกูจะตายนะเว้ย
กูจุ่มให้กูจุ่มให้กูจุ่มให้
สาบไปเรื่อยๆสาบไปเรื่อยๆเฮ้ยกูจะตามกูจะตาย
ใจเย็นนะเว้ย
รีเลื่อนรีเลื่อนรีเลื่อนดิจุ่มจุ่มดิจุ่มดิ
เล่นตามศาสตร์เล่นตามศาสตร์เอ้ยเล่นตามไม่นี่เลยเพื่อน
เดี๋ยวเราจุ่มตรงนี้หน่อย
ได้เนาะ
ค่อยๆเล่นนะเห็นปะ
เออ20 วิมินินะทีมกูมีล้างอยู่นะเว้ย
จะเล่นต่อป่ะค่อยๆสาด
คือถ้าเป็นไปได้มึงสาดนะพวกมึงหลบกันเลยนะเว้ยกูรอล้างฉี่ให้
บอลนะ
ซีน่าแอบอยู่ด้วยอันว่า
เออไม่เอาพี่เพลงเดิน
เราสูบยิงด้วย
จุ่มค่อยๆกูทำบนนะเว้ยคะแนนกูทำบนไอ้โก้
ไปไปโก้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 
ดูโก้หน่อยดูโก้หน่อย
เฮ้ย
ฉี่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 ตายฉี่ตาย
มีลีมีลีทีมีลีมีลี
เออ
ค่อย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 
ดีได้เอ้ยถึงมึงมีสามมึงมีสาม
เจ็บแล้วเจ็บ
สาดได้สาดได้สาดได้
เออสาดอยู่สาดอยู่เอ้ยสูตายสูตายไอ้สูทีเดียว
จุ่มจุ่มมาจุ่มจุ่ม
พอพอพอ
ได้ได้จุดได้จุดได้เออเดิน
เราตรงกลางระวังซีนเพื่อน
ซินกระดึบซินกระดึบมาตรงกลาง
เดี๋ยวกูไปสแกนให้เดี๋ยวกูไปสแกนให้ฉี่มันผลักไปแล้วมันฆ่าเออได้มันต้องมีเอสูเว้ย
ไม่มันจะถ้ามันติดบนเราขวาดป่าบูได้นะเว้ยเหรอ
เออ
กินซองได้กินซอง
ว่าซินมันอยู่ป่าบูป่ะกระดึ๊บอยู่ป่าบูป่ะ
เอ้ยเหมือนซีนยังไม่อยู่แถวนี้ว่ะอีกี้มันเช็คกู
เช็คหลอกมันก็ได้โก้
อยู่ป่าเอ้ยไม่อาจอยู่คลองหรือเปล่าซินอ่ะ
ไอ้กูอยากทำบนมาเพื่อน
เวฟกูดันเวฟล่างเลย เอาเวฟเข้าสามทางแม่งเลยแล้วกัน เวฟสิทธิ์เยอะมากเลยนะเว้ย
คือถ้ามันล้ำมันก็ไปข้างหลังเราอะซินถ้ามันดิฟนานอะกูจะบอกว่าอย่างนั้น เราพี่เพลงสแกนนี่หน่อยได้ปะสแกนนี่หน่อยได้ปะข้างหลังเราเนี่ย เดินหายทั่วเลย
เจอ
ว่าอะไร
ค่อย
จีมันรับกลางยากเนี่ย เอ้ยเอาไอ้เพลงมาสแกนอ่ะพวกเราไม่ต้องกลัวซินเราก็ได้นะพวกเอาจริงป่ะเรามาเล่นตรงกลางให้สุดเลยนะบอกว่า
ไปตรงกลางขึ้นไปมาโดนโป๊กมันเจ็บมันเจ็บเดินเว้ยโดนตัวนั่นน่ะ
งั้นเอาหมึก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 
ต้องเอาเลือดหมึกต้องเอาเลือดหมึก
เอาสามเลยได้ป่ะงั้นอ่ะ
เดี๋ยวหมึกเอ้ยมึงโดนติดโดนติดเฮ้ย
โดนติดโดนติด
เอ้ยสุดเลยป่ะ
เอาหมึกก่อน
สาม
ติดมา
ฉี่น้องฉี่น้องฉี่
ตายโดน
เฮ้ยหลังให้หลังให้หลังให้เราให้ดึงมาดึงมาไหวไหวไหวดึงมา
กูจะสายกี้อยู่
เออ
กี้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 
เอลสูจะตายนะเว้ยเอลสูเลือดหนึ่งเอลสูเลือดหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เอลสูสับเกิดเอลสูสับเกิด
เอลสู้หน่อยเอลสู้หน่อยเอลสู้หน่อยเฮ้ย
ดูแล้ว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 
ใจเย็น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 ซินซิน
ตายนะกูตายนะเพื่อนกูตายนะ เอลสูไม่ตายนะ
เฮ้ยมันลงไปเลยนะเว้ยโก้โก้โก้มันลงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยตีได้ตีได้ตีได้
มันเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยอะเจ็บ
รอ
ตีเลยตีเลย
ตีบ้ามตีบ้ามตีบ้ามตี
แต่ผมไม่มีพันนิดนะเว้ยพี่
ไอ้ตีอยู่นะไอ้ทีมสาดได้ตีจะตายตีจะตาย
ตีเลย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 
สาดตีดูซีหน่อยดูซีหน่อยตีจะ
ตีเลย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 เชื่อกูตีเลยตีเลย
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ตีเลยตีเลยตีเลย
ตายให้ได้เพื่อน ไปดึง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 เลยดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวช่วยอยู่ช่วยอยู่ไอ้ซินเกิดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดึงดึงดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยเราหมดแล้วเราหมดแล้วดึงหน่อย
ดึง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 ไอ้ซิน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 ต่อ ไอ้ดูเพลงหน่อย ไอ้ดึงก่อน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 
ตายวะ
ล้าง50วิล้าง50วิ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ติดเคี้ยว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  บึงไม่มีสาบบึงไม่มีสาบเพื่อน
3 วิ3 วิ
5 วิมีเล่นเล่นเล่นลอยทีมสามเล่นลอยทีมสาม
ตีไกล
สู้ยิงสู้ยิงเฮ้ย
เอ้ยฉี่มั่วฉี่มั่วฉี่มั่ว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฉี่เกิดฉี่เกิด
รี10 วิทีมรี10 วิ
รีรีรีหน่อย ฉี่ฟิกแล้วเอ้ยไม่ใช่ฉี่ฟิกแล้วไอ้ฟิกแล้วนะเว้ย
ไม่อะไร
ก็สู่ฟิกแล้วฟิกจริงพี่เอิร์ธมั้ง
เอาโฟกัสคนเป็นหลักนะเว้ย
ด้านล่างเนี่ยเราช่วยเฮ้ยติดอยู่ล่างเฮ้ยดูหน่อยดูหน่อย
มารับอยู่มารับ
รีหน่อยพี่อาร์ตรีหน่อย
รีได้รีได้รีได้
ต่อสู่ต่อนะเว้ย
เดี๋ยวมันฮาลาเองเดี๋ยวมันฮาลาเอง
เดี๋ยวมันต้องเข้าเดี๋ยวมัน
เอาคนก่อนคนก่อน
เดี๋ยวมันต้องเปิดเราเดี๋ยวมันต้องเปิด
รีรี
รอไปรอไป
เดี๋ยวเวฟมาเดี๋ยวเวฟใหม่มาเวฟใหม่มา
เวฟบนมันยังเวฟบน
เฮ้ยติดตายติดตายเฮ้ย
ตายที่ตาย
ตายเว้ยติดตายค่อยเล่นค่อยเล่น
ค่อยเล่นคนคน
คน
เฮ้ยเก็บเข้าบ้านเก็บเข้าบ้านเพื่อนตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
จำไว้
ข้ามขอบฟ้าสู่โลกใบใหม่ RoV Pro League 2025 Winter Beyond the Horizon